สวัสดีครับ เจมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มาพร้อมกับกล่องโทเค็นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่ชื่นชอบนะครับ อย่างกล่องโทเค็นโดยเฉพาะกล่องรอบที่มันมีการันตีทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรที่ไม่มีการันตี ก็รอบนี้ก็เป็นกล่องที่มีการันตีทุกอย่างนะครับ แต่ต้องบอกว่าชุดนี้อาจจะถูกใจบางคนแล้วก็ไม่ถูกใจบางคนนะครับ ซึ่งเหมือนเดิม ถ้าเราชอบก็ซื้อ ถ้าเราไม่ชอบก็ข้ามนะครับ บางทีเราอย่าเอาความชอบของเราไปตัดสินคนอื่นนะครับ บางคนอาจจะชอบชุดสไตล์นี้ บางคนชอบอีกสไตล์หนึ่ง อย่างพี่ชอบแบบแนวญี่ปุ่น บางคนอาจจะชอบแนวหุ่นยนต์ บางคนชอบแนวฮิปฮอป บางคนแบบชอบเสื้อบอลอะไรอย่างนี้นะ ซึ่งถ้าเราชอบชุดเราก็ซื้อ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ง่ายๆอย่างนั้นเลย ชุดนี้นะครับจะมาอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม แล้วก็อยู่ไปนู่นถึง ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะกล่องโทเค็นก็มักจะมาประมาณ สิบ วันนะ สิบ วันก็อยู่ไป อยากได้ก็ไปซื้อนะครับ ซึ่งของข้างในเนี่ยก็จะมีมากมายหลายอย่างนะครับ แต่ว่าของที่จะมาเน้นก็จะมีชุดเก่าหนึ่งชุดนะครับ เอ้ยชุดเก่าสองชุด แล้วก็ชุดใหม่หนึ่งชุด เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูแบบไวๆสำหรับชุดเก่านะครับ แล้วก็ชุดใหม่อาจจะรีวิวแบบละเอียดนิดนึงนะครับ ชุดเก่าชุดแรกนี่ก็เป็นชุดนี้แหละนะครับนะชุดคนเหมือง Mister Miner นะครับ ใครอยากขุดเหมือง ใครอยากทำงานนะ ลงไปขุดเหมืองก็ชุดนี้นะ มีทั้งในกล่องด้วยแล้วก็แลกได้ด้วย ซึ่งค่าแลกนี่ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า โทเค็นนะสำหรับชุดนี้ จะมีทั้งหมด อ่า สี่ชิ้นด้วยกัน คือเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็หมวกคนเหมือง ให้ดูทีละชิ้นอะไรมาใส่ให้เห็นชัดๆโอเค part แรกอันนี้นะ ก็เป็นหมวกคนเหมือง นี่ หมวกคนเหมือง เป็นหมวกที่เอาไว้เพิ่มความปลอดภัยในการทำงานนะครับ ส่วนที่สองตัวนี้เป็นกางเกง กางเกงนี้เป็นกางเกงดำๆนิดนึง ขอเปลี่ยนรองเท้ากัน กางเกงสีดำๆธรรมดานะครับ มีสนับเข่า ไม่สนับเข่าเป็นกระเป๋า เพื่อใส่อุปกรณ์ลงไปเหมืองนะอันนี้ชึบ ง่ายๆง่ายๆส่วนอีกสองส่วนนะครับ ก็จะเป็นเสื้อนั่นเองนี่ เสื้อคนเหมืองนะ ความจริงเสื้อนี้มันก็แอบเท่อยู่นะ ผมอาจจะไม่ค่อยเท่ของมือถ้ามีเสื้อเดี๋ยวก็แอบเท่อยู่นะ แล้วรองเท้ารองเท้านี้ก็เป็นบูทสีน้ำตาลธรรมดานะครับนี่แต่ก็ไปจัดนะ ต่อมา ต่อมาอีกอันหนึ่ง ก็คือตัว
You do what you have to.
นี่ นะครับอันนี้ก็เป็นชุดเก่าอีกหนึ่งชุดนะครับ
Don't worry.
อย่างชุดอ่า Stereo Blaster นะครับ ชุดนี้ธีมของเขาก็คือเป็นลำโพงลำโพงนั่นเอง ก็จะมีแบบเหมือนเป็นคลื่นเสียงเป็นลำโพงนะ ความจริงชุดนี้พี่ชอบมากเลย ติดอย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม จานที่แขนเนี่ยไอ้ลำโพงที่แขนเนี่ยนะ ชุดนี้มีทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ เสื้อกางเกงรองเท้าแว่นตาแล้วก็ทรงผมนะครับ นี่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  ให้ดู หมุนให้ดูแบบใกล้ๆ คือชอบนะ ชอบเสื้อนะ กางเกงก็ชอบกางเกงอะสวยเลย จริงๆกางเกงตัวนี้สวย แต่ไม่ชอบไอ้จานติดมือเนี่ยไอ้ลำโพงติดมือ เดี๋ยวขอรีวิวให้ดูทีละส่วนนะครับ แล้วก็ผิด ไม่ได้อีกไม่เห็นอีกอ่าโอเค เห็นแล้ว part แรกก็จะเป็นโหรอเรือรัวมาก part แรกจะเป็นแว่นตานะครับแว่นตานี่เป็นแว่นตาสีส้มๆนะครับกรอบสีเงิน part ที่สองเป็นเสื้ออย่างที่บอกไปว่าเสื้อนี่คือจะชอบมากถ้าไม่มีลำโพงตรงแขนเนี่ยเห็นปะ คือดูดิน้องต้องปิดดูน้องต้องปิดแล้วดูดินั่นเท่เนาะ เนี่ยจะเป็นชุดแบบธรรมดาธรรมดาหน่อยเพราะมีลำโพงตรงแขนมันมันเลยดูเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าเออเท่ๆมีลำโพงที่แขนก็ เอาไปทำอะไรได้เคลี้ยงให้หมางับ เงี้ยใครบ้านเลี้ยงหมาก็ซื้อไปเผื่อแบบเอาไปโยนให้หมาได้งับอะไรเงี้ยนะครับก็จะไปรองเท้าก็เป็นรองเท้าสีส้มสีขาวส้มนะครับรองเท้าก็จะธรรมดาธรรมดาหน่อยอาจจะไม่ได้มีอะไรหวือหวานะแต่ว่าที่ชอบจริงๆคือกางเกงนะครับน้องเดี๋ยวเอากางเกงให้ดูขอเปลี่ยนกันเปลี่ยนเสื้อกัน ชุดนี้ก็ได้ อ่า part ทรงผมก่อนนะครับทรงผมตัวนี้ก็เป็นหมวกที่มีเอฟเฟกต์เหมือนเป็นแบบ ขึ้นเสียงขึ้นเสียงนะครับผมข้างในเป็นสีเงิน แต่ของเด็ดนี่พี่ชอบกางเกงมากเลยกางเกงเป็นกางเกงรัดรูปนะครับคล้ายๆกางเกงแบบพวกกางเกงออกกำลังกายกางเกงอะไรเนี้ยแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ กางเกงดีเจ นะ นี่ ที่ชอบเพราะอะไรไหมเพราะสีมันสวยมันไล่สีนะครับแล้วก็อีกการหนึ่งคือมันมีเอฟเฟกต์ที่ขาเห็นปะขาด้านขวาเนี่ยจะเป็นเอฟเฟกต์เหมือนคล้ายๆเพลงนะใครเป็นสายตืดใครเป็นสายแบบว่า ชอบ music ชอบเสียงเพลงเนี่ยก็จับไปกางเกงตัวนี้สวยนะจริงๆนี่โอ้โห ใส่แล้วหุ่นดีแหละนี่ ต่อมาต่อมาอีกอันหนึ่งนะอันใหม่ อันนี้เจ็ดสิบห้าโทเค็นเหมือนกันลืมบอก
What mystery do you need me to solve?
อันใหม่อยู่นี่นะ ครับ
Work hard.
ไม่มีแว่นตาแว่นตาไม่เกี่ยวนะจ๊ะ เป็นชุดที่เข้ากับตัวอ่าไอซองซองเจ็ดนัดไอซองแม็กเจ็ดไม่ใช่ซองเจ็ดนัด นี่ ตัวนี้ชื่อว่าเอ่ออะไรเนี่ยไอเอสเทรนอ่านไม่ทันครับ ก็ เข้ากับตัวผู้ชายมีชุดผู้ชายที่เข้ากันอยู่นะกางเกงผู้ชายสวยมากพี่ชอบกางเกงผู้ชายมากเลย เอ่อของผู้หญิงกางเกงก็สวยนะครับตัวนี้ก็มีทั้งหมดห้าชิ้นด้วยกันนะเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมแล้วก็การแต่งหน้า เอาแว่นออกก่อน หมุนให้ดูใกล้ๆและไกลๆ นี่เหมือนเป็นแบบคาวบอยคาวบอยแต่ว่าเป็นคาวบอยที่ดูแบบฮารุฮาราไฮฮาฮาไรฮาซาโรอะไรเงี้ย นะครับ โอเคพาแรกเป็นทรงผมสีเงินพร้อมหมวกนะครับนี่ นี่ ชึบ พาสองเป็นหน้านะครับเป็นหน้าหน้าจะเป็นแบบเหมือนมีพลัง อารมณ์แบบ เหนือมนุษย์อะ เป็นรอยสักสีทองทองนะตัวเสื้อเสื้อจะเป็นข้างในจะเป็นแบบเสื้อหนังนะครับแล้วข้างนอกเป็นเสื้อโค้ท เน้นสีดำแดงทองนะครับ ฮารุฮาราบอกแล้ว ชึบชึบฮารุราไฮโซ นี่ รองเท้าก็เป็นสีแดงเหมือนกันนะครับมีเอฟเฟกต์นิดหน่อยด้วยไม่ใช่เอฟเฟกต์ไม่ใช่อยู่ที่รองเท้าโทษโทษโทษเอฟเฟกต์อยู่ที่กางเกงนี่หว่า กางเกงกันโอเครองเท้าธรรมดา นะครับ แล้วก็ part กางเกงก็สวยนะครับกางเกงเป็นแบบนี้ เป็นกางเกงขาสั้นนะครับใส่ปลอกขาแล้วก็มีอ่าสีทองมาแต่งลายด้วย ใส่กับเสื้อตัวนี้อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดอันนี้นี่กัน นี่ กางเกงสวย ชึบชึบชึบนะถ้าใครอยากได้ก็อยู่ในกล่องโทเค็นนะครับก็หรือว่าไปแลกได้นะถ้าดวงดีก็
Once I start, <laughs> you can't stop me.
ได้จาก กล่องไปเลยถ้า เกิดดวงไม่ดีก็เหมือนเดิมเก็บสะสมโทเค็นโทเค็นโทเค็นไปแลกได้นะครับก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยโทเค็นนะครับหนึ่งร้อยโทเค็น จบแล้ววันนี้นี่ชุดผู้หญิง และชุดผู้ชายหนึ่งชุด เหมือนเดิมขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูนะฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ